ตรงนี้
ครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านติวเตอร์สูทนะครับ เป็นร้านที่รับตัดสูทครับ อ่าวันนี้ก็มาอยู่ที่ร้านครับมาดูเสื้อผ้านะครับ นี่ครับทางร้านกำลังตัดชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียน มูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนารามครับ สีส้มครับ โรงเรียนในวัดก็เลยคล้ายวัดนะครับคล้ายพระไปเลยนะครับ สีส้มนะครับนี่ครับ เยอะไม่เยอะดูเลยครับนี่ครับร้านตัดทั้งหมดเลยครับอู้สุดยอดมากครับ
ผอสนใจแน่นอนเลย
อ่าผอถ้าท่านใดสนใจนะครับ สีส้มชอบสีส้มๆนะครับ ก็มารับตัดตรงนี้ได้นะครับ ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวเท่าไหร่คุณ
ตัวละ พันห้าครับผม
อ่าตัวละพันห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำของเรานะครับ นี่ครับ
รวมผ้า
อ่ารวมผ้าเรียบร้อยนะครับ มีซับในสวยๆให้ด้วยนะครับ ดูการรีดครับนี่ครับ
พนักงานรีด
อ่าพนักงานรีดผ้าไม่ใช่พนักงานตัดใช่ไหมครับ <laughs> นี่ครับช่างตัดผ้าเราคนนี้เลยครับ
หา ดีหา
นี่ครับ
อันนี้ผ้าสุกราค่ะ
รีดอยู่แล้ว
รีดยาก
ต้องรีดก่อนเอาผ้าอะไรไม่ต้องรีด
รีด
ผ้า
ต้องหาผ้านั้นแหละค่ะเพราะคุณครูชอบ
ตอนนี้เราก็มาดูเสื้อผ้านะครับ เนื่องจากเรา เราลดไซส์นะครับ
ผ้าแบบ
เราลดไซส์ลงครับเราต้องมาหาเสื้อผ้า
อันนั้น
ที่มันไม่ต้องรีดซักเสร็จมันไม่ต้องต้องรีดเลย
กันครับ
ผ้าหนังไก่นอก
เนื้อจะ
อ่าตอนนี้กำลังเจรจาว่าเสื้อผ้าไม่ต้องรีดมีไหมคะอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับ มาตัดเสื้อผ้าร้านนี้ ต่อรองราคาได้ครับ
ถ้ามีผ้าตัวนั้นคงจะตัดดีนะผ้าไม่ต้องรีด
นี่ครับแบบเยอะครับ
แม่ค่ะคนเขาก็